สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถ นาถเมืองนนท์ ชาแนล นะคะ วันนี้นะนาถก็มีเมนู <coughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะนาถก็มีเมนูนะคะ มานำเสนอนั่นก็คือเมนูผัดผักนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ เมนูผัดผักของนาถนะคะ ทำอย่างไรเนาะ แล้วก็มีขั้นตอนการใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้นาถอยากทานเห็ดนะคะ นาถก็เลยซื้อเห็ดมาจากที่ตลาดนะคะ แล้วก็ได้ขนงอันนี้มานะคะ เราก็จะใส่สามอย่าง แล้วก็มีแครอทนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มสีสันของผัดผักของเรานั่นเอง วันนี้ก็อาจจะใส่หมูสับสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อความหวานของน้ำนะคะ น้ำผัดผัก ไปชมกันเลยนะคะ เราก็มาหั่นตัวเห็ดก่อนนะคะ เราก็ได้ผัดผัก เออ เราก็ได้ผักแล้วนะคะ กับเห็ดเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นแครอทต่อนะคะ วันนี้เราก็จะใส่แครอทเพิ่มสีสันของผัดผักเรานะคะ จะได้เพิ่มความสวยงามไปด้วยนะคะ ได้แครอทแล้วนะคะ เราก็มาทุบกระเทียมต่อ ว้าว ผัดผักให้เพื่อนๆนะคะ เราใส่นี้ไปก่อนนะคะ ใส่เนื้อหมูไปก่อนนะคะ หมูติดมันนะคะ เราจะ เจียวเอาน้ำมันหมูนะคะ เพื่อที่จะเอามาผัดผักเพิ่มความหอมนะคะ วันนี้น่าจะพาเพื่อนๆมาผัดผักนะคะ ผักของเราก็มีนะคะ ขะแหนงค่ะ นี่ แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีเห็ดนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะใช้แค่สามอย่างนะคะ ตอนนี้เราก็ ให้หมูเข้าเหลืองๆกรอบๆนะคะ ใส่ให้หมดดีกว่า เดี๋ยวเราเจียวนะคะ เจียวให้เขามีความหอมสักเล็กน้อยนะคะ ให้มีความเหลืองนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มออกนะคะ ได้แล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ เอากระเทียมลงไปเจียว ตอนนี้หอมกระเทียมเจียวมากๆเลยนะคะ หมูก็หอมนะคะ หมูก็จะออกกรอบๆนิดๆ หอมหอมค่ะ หอมมากๆเลยตอนนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้กระเทียมก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วนะคะ เราก็จะเอาผักใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวน่าจะเติมน้ำสักนิดหน่อย ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ให้ผักยุบลงสักนิดนึงแล้วเราก็ค่อยปรุงรสกันนะคะ น้ำมีไหม น้ำมี นิดนึง น่าทานไหมคะเพื่อนๆผัดผักเต็มกระทะเลย แล้วเราจะรอให้ผักเขาสุกนะคะสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวน่าจะปรุงรสแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ สักเล็กน้อย ชุบใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ฝาเขียวนะคะ อีกหนึ่งอัน เสร็จแล้วเราก็จะตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความหอมของผัดผักนาดก็จะใส่ตัวน้ำมันงาลงไปด้วยนะคะ น้ำมันงาอยู่ไหนเอ่ยนี่น้ำมันงา ใส่น้ำมันงาไปหน่อยนึง ใส่น้ำมันงานะคะ น่าทานไหมเอ่ย ผัดผักของเราง่ายๆนะคะ เดี๋ยวนาชิมน้ำก่อนนะคะ อุ้ย หอมน้ำมันงามมากๆเลยค่ะ โอเคแล้วนะคะ จืดระดับหนึ่ง <laughs> ผัดผักจืดระดับหนึ่งนะคะ ก็ทานจืดๆไปเนาะเพื่อนๆเนาะ แขนงน่าทานมากเลยเพื่อนๆ แตนแตนแตนสุกแล้ว เห็ดเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้นะคะ ผัดผักเรานะคะ ผัดเห็ดนะคะ ผัดเห็ดแล้วก็ใส่ขนง นะคะ แล้วก็ใส่ตัวแครอทเนาะ ใส่สามอย่างนะคะ แล้วก็เศษหมูที่อยู่ในตู้นะคะ ที่เหลืออยู่ในตู้เราก็เอามาทำใส่ให้หมดเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นผัดผักนะคะ ที่มีความอร่อยนะคะ ในแบบฉบับของนาถเองนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ผัดผักเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนาถจะก็จะตักใส่จานนะคะ อืม ไม่น่าพอนะคะ จานนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ เพราะว่าผักเยอะมาก จานนี้ดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะ ผัดผักน่าทานมากๆเลยค่ะ นาถฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อุ้ยมือเริ่มร้อนแล้วนะ โอเค นี่นะคะ ผัดผักของเรามืดไปหน่อยนะ เออ เออ นี่ค่ะ ผัดผักของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟรับประทานนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล ค่ะ วันนี้นาถก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะ วิธีการผัดผักนะคะ ในแบบฉบับของนาถนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าผัดผักยังไงให้อร่อยในแบบฉบับของนาถนะคะ มาชมกันได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครั้งต่อไปด้วยนะคะ